เราจะยอมได้ยังไงครับ นะครับ พี่น้องชาวบ้านที่กำลังเจริญเติบโตลูกหลานของเราที่จะเป็นนักอนุรักษ์ลูกหลานของเราที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของเรากำลังจะถูกสูญหายจากผู้ประกอบการคนนี้ครับเปิดตัวนะครับ ยังมีอีกนะครับ
ประชาชนตำบลเพนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ร่วมกันออกมาคัดค้านเรียกร้องหน่วยงานรัฐ ไม่เอากังหันลมมากกว่า 300 คน จากบริษัทแห่งหนึ่งที่จะเข้ามาก่อสร้างขึ้นบริเวณเขาตะเภา ซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้าน เพราะเกรงว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมา ชาวบ้านได้ออกมาร้องเรียนให้ยุติการสร้างกังหันลม และได้ออกมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันปกป้องพื้นป่าภูเขา ซึ่งเป็นต้นน้ำ เป็นสมบัติของแผ่นดิน ที่ชาวบ้านรักและหวงแหนธรรมชาตินี้ไว้ให้ลูกหลาน โดยชาวบ้านกล่าวว่ามีพนักงานจากบริษัทแห่งหนึ่งได้เข้ามาในหมู่บ้าน เพื่อขอให้ชาวบ้านเซ็นชื่อยอมรับกังหันลม โดยที่เอกสารทั้งหมดนั้นพนักงานของบริษัทดังกล่าว ได้กรอกข้อมูลเอาไว้หมดแล้ว ให้เพียงชาวบ้านเซ็นยอมรับ โดยชาวบ้านทราบข่าวต่างไม่พอใจ และลุกออกมาต่อต้านขับไล่ไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา เพราะการประชาคมได้เกิดขึ้นไปแล้วเมื่อปี 2563 ถึง 2 ครั้ง แต่การประชาคมไม่ผ่าน ความพยายามของบริษัทดังกล่าว ก็ยังไม่ยอมที่จะหยุด และยังเข้ามาขอความเห็นประชาชน ให้มีการลงชื่อยอมรับ ต้องการที่จะสร้างขึ้นมาให้ได้ วันนี้ประชาชนจึงได้เดินทางเข้าพบ เพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการสร้างกังหันลม ซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้านเพนียดรวม 5 หมู่ และห่างออกมาอีก 5 หมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณที่จะก่อตั้งกังหันลม ประชาชนได้เดินทางเข้าพบนายพิชัยเชษชาญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด แต่ประชาชนรู้สึกผิดหวัง ต่างบ่นกันว่ามาแต่ละครั้งก็ไม่เคยจะได้เจอนายกอบต.นายณัฐวัฒน์ พุยลี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียด เป็นผู้ได้ออกมารับเรื่อง และรับทราบปัญหาจากประชาชนที่มาเรียกร้องขอคัดค้าน และประชาชนก็ได้ให้เหตุผลถึงปัญหาที่จะตามมา จากนั้นชาวบ้านได้เดินทางไปเข้าพบ นายประสานมิตรอมรักษ์ ปลัดอาวุโสอำเภอโคกสำโรง รักษาราชการแทนในอำเภอโคกสำโรง และนายชัยภพสายคำมี ปลัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอโคกสำโรง รับมอบหนังสือจากประชาชน จากนั้นเดินทางไปยังจังหวัดลพบุรี ศูนย์ประชุมอำเภอเมืองลพบุรี ได้พบกับว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว ในอำเภอเมืองลพบุรี รักษาการปลัดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายกฤตินหลิมตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี นายธนงศักดิ์วงลาพลังงานจังหวัด ซึ่งได้มอบหนังสือมอบต่อให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีทราบเรื่องดังกล่าว และจากนั้นประชาชนได้เดินทางไปมอบหนังสือต่อให้กับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 จังหวัดสระบุรี โดยชาวบ้านได้ให้เหตุผลถึงข้อดีและข้อเสียของกังหันลม คือได้พลังงานสะอาด แต่คำถามคือใครผลิต ใครใช้ และใครได้ประโยชน์จากการให้เอกชนมารับสัมปทานในครั้งนี้ และสิ่งที่ต้องสูญเสียจากการผลิตกังหันลม ข้อเสียต่างๆที่จะตามมา และชาวบ้านจะต้องสูญเสียวิถีชีวิตที่เคยได้เก็บอาหารบนภูเขาตะเภา มารับประทานอาหารทั้งตำบล พืชผักปลอดสารพิษที่ขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ซึ่งจะต้องหายไปจากภูเขาตะเภาแห่งนี้ และยังจะส่งผลกระทบในวงกว้างที่ต้องเป็นพื้นที่รับน้ำจากภูเขาที่มีขนาดใหญ่มากตลอดทั้งอำเภอโคกสำโรง ลงไปยังอำเภอบ้านหมี่ ซึ่งเป็นอำเภอที่ติดต่อจากอำเภอโคกสำโรง และชาวบ้านยังได้ให้เหตุผลว่านี่เป็นเพียงความเสียหายบางส่วน ยังไม่รวมถึงปัญหาอื่นที่จะตามมาภายหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านทุกคนตื่นตัว รู้ว่าประโยชน์ที่จะได้รับกับสิ่งที่จะต้องสูญเสีย ควรจะเลือกสิ่งใด จึงได้ช่วยกันออกมาคัดค้าน เพื่อทำประโยชน์ส่วนรวมของชุมชนของคนตำบลเพนียด
ก็